โอกาส พวกเราล้วนแล้วแต่อยากได้โอกาส ที่จะส่งผลต่อความก้าวหน้าของชีวิตของเรา โอกาส ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใครหลายคน จากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่บางโอกาสกลับเป็นเรื่องพื้นฐาน หรือเป็นเรื่องที่ใครหลายคนมองไม่เห็น พลาดจนมองข้ามไป แต่มันส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ โดยเฉพาะ เด็กๆ
Charmer คลินิกนะคะเป็นคลินิกความงามนะคะตอนนี้เราเปิดบริการมาแล้ว10 ปีค่ะเราอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับสังคมนะคะโดยผ่านโครงการนี้เรามองว่าเด็กอะค่ะบางทีเขาอาจจะยังขาดโอกาสหรือทุนทรัพย์ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำกับเด็กมากกว่าอย่างที่บอกว่าบางทีมันมองเป็นเรื่องโอกาสจริงๆแล้วเราจะโดดเด่นในเรื่องของใต้ตาก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำแคมเปญนี้เกี่ยวกับใต้ตา Charmer คลินิกอะค่ะไม่อยากเป็นแค่คลินิกความงามธรรมดาเราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับสังคมมากขึ้นคือเรามองเห็นว่าคลินิกความงามเนี่ยหลายๆคนมาเนี่ยก็อยากจะมีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นและเราก็อยากส่งต่อมอบโอกาสดีๆค่ะให้กับสังคมอีกต่อไปโครงการ Open Eye Open World หรือว่าการตัดแว่นให้กับเด็กจะได้ในเรื่องของการสนับสนุนของลูกค้าด้วยที่มาใช้บริการฟิลเลอร์ใต้ตากับเราได้มีการบริจาคทุกการจ่ายของลูกค้านะคะก็คือจะบริจาค500 บาทเป็นการตัดแว่นให้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ มีเด็กหลายๆคนมากๆนะคะที่เขาไม่มีโอกาสในการตัดแว่นอย่างวันนี้ค่ะยกตัวอย่างเมื่อเช้าที่เราแบบมีการตัดแว่นไปจริงๆบางคนเนี่ยสั้นถึง 1,800 แต่เขาไม่มีกำลังในการที่จะตัดแว่นตรงนี้
ครับผมสายบนครับ
1,600แล้วอ่ะ <laughs> อ่ะอีกรอบหนึ่งลูก เท่าไหร่เห็นเลขไหม เห็น อ่ะต่อไป
ไม่เป็นไรลูกผิดไม่เป็นไรลูก ยังเพ่งอยู่ใช่ไหมลูก
เห็นไหมคะ อ่าอีกเลขหนึ่ง
เพ่งอยู่
โอเค เลขแรกยังไม่ชัด
รู้สึกเคืองตาปวดตาไหม ไม่นะ อ่าเราเพ่งเนาะ
คือเวลาเรียนจะมีปัญหาในเรื่องของแบบการเขียนหนังสือแล้วมองกระดานไม่เห็นนะคะน้องเพิ่งขึ้นป.1 ปีนี้ค่ะแต่ที่เรียนอนุบาลที่ผ่านมาน้องอยู่ในระดับผลการเรียนดีค่ะ น้องจะตามงานเด็กๆไม่ทันเพื่อนเขียนไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณครูจะเขียนหนังสือบนกระดานอย่างเงี้ย น้องก็จะขอลอกเพื่อนแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้หนูเห็นไหม ไม่เห็น
เป็นไงครับชัดไหม
1,800 ค่ะเพราะว่า
ดีกว่าอันเก่าเยอะเลยไหม
พี่เขาไม่อยากให้เกิน2,000ไม่งั้นน้องจะปวดตาปวดหัว
น้องอะอยู่กับยายด้วยอะค่ะยายเขาก็เลยแบบว่ายังไม่ได้มีเงินแบบที่จะพาไปตัดแว่นอย่างเงี้ยค่ะพอมีโครงการอันเนี้ยมาเมอร์ซี่ก็เลยไปพาน้องมาเข้าร่วมโครงการนะ
หนูลองใส่ ได้ไหม
สวยไหมดูกระจกดูกระจก
ลองดูซิกระจก ได้ไหม สวยเนาะเอาอันนี้นะโอเคค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวมารับวันที่25นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่
ที่นี่นะคะ
หนูเอาคางใส่ไป
ขอบคุณค่ะ เด็กอย่างที่บอกว่าบางทีมันมองเป็นเรื่องโอกาสบางทีเขาอาจจะถูกละเลยก็ได้อย่างศูนย์เมอร์ซี่เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีพ่อแม่ถูกไหมคะเด็กต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะก็มีหรือเด็กที่ไม่มีพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยคือเขาอาจจะไม่มีโอกาสนั้น ในการที่จะตัดแว่น เราได้ทำโครงการนี้ยิ่งเรามาเห็นว่า เด็กต่างๆมีปัญหาตามที่เราคิดจริงๆก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในฐานะที่เพิ่งครบรอบ10 ปีและเราคิดว่าโครงการพวกนี้ค่ะจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆแน่นอน เราไม่ได้มองแค่เรื่องของการบริจาคเนาะเรามองเป็นเรื่องของโอกาสนะคะโอกาสในการมองเห็นโอกาสในชีวิตเราไม่ได้มอบแค่เงินแล้วจบเราอยากให้โครงการนี้ มันไปต่อได้นะคะให้ทุกคนได้มีโอกาสในชีวิตมากขึ้นนะคะ หลายคนจะมองว่าคลินิกความงามเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ฟุ่มเฟือยแต่สำหรับเราเนี่ยเรามองเป็นโอกาสและวันนี้เราก็อยากจะมอบโอกาสนั้นที่ลูกค้ามีส่วนร่วมกับเราอะค่ะเป็นแคมเปญนี้นะคะคือเราไม่ได้แค่อยากให้แคมเปญนี้มันจบแล้วก็จบไปเรามองว่าเป็นโอกาสให้กับเด็กๆอีกต่อไปในข้างหน้าที่จะได้มีโอกาสมองเห็นหรือเขามีการเรียนที่ดีขึ้นการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เราจะส่งมอบโอกาสเหล่านี้ต่อไป เพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์ชีวิตที่สมวัย สดใสและร่าเริงได้อย่างเต็มที่ เขาจะได้เติบโตไปในอนาคต โดยมีทางเลือกที่เขาสามารถตัดสินใจเลือกเองได้ อย่างชัดเจน